โครงการส่งเสริมการนำแนวทางด้านเทคนิคที่ดีที่สุดและแนวทางการปฏิบัติด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดมาใช้ลดการปลดปล่อยสารมลพิษที่ตกค้างยาวนานประเภทปลดปล่อยโดยไม่จงใจจากโรงงานหลอมโลหะผ่านการปรับปรุงห่วงโซ่อุปทานของเศษโลหะให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสวัสดีครับ วันนี้กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่และ UNIDO จะมาแนะนำโครงการ GreenScrapMetalThailand หรือโครงการจัดการเศษโลหะอย่างยั่งยืนที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมโลก โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการนำ แบท แนวทางด้านเทคนิคที่ดีที่สุด และ เบป แนวทางการปฏิบัติด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดเพื่อนำมาใช้ในการลดการปลดปล่อยสารในกลุ่ม U-POPs ซึ่งเป็นสารมลพิษที่ตกค้างยาวนานประเภทปลดปล่อยโดยไม่จงใจภายใต้อนุสัญญาสต็อกโฮล์มจากโรงงานหลอมเศษโลหะผ่านการปรับปรุงห่วงโซ่อุปทานของเศษโลหะให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในปัจจุบันโลหะเป็นวัสดุที่ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆมากมายเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าอุตสาหกรรมก่อสร้างซึ่งโลหะเป็นวัสดุที่สามารถนำกลับมาหมุนเวียนใช้ประโยชน์ได้อย่างไม่สิ้นสุด โดยหนึ่งในการรีไซเคิลที่นิยมใช้คือ กระบวนการหลอมเศษโลหะ อย่างไรก็ตาม การหลอมเศษโลหะเป็นกระบวนการที่ต้องใช้อุณหภูมิสูง ซึ่งหากเศษโลหะที่นำมาเข้ากระบวนการนั้นมีสิ่งปนเปื้อน เช่น คราบน้ำมัน พลาสติก สีเคลือบ ซึ่งมีสารคลอรีนเป็นองค์ประกอบ จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด U-POPs ดังนั้นจึงมีการนำ แบท และ เบป มาใช้ การนำ แบท และ เบป มาใช้เพื่อป้องกันการเกิดและกำจัด U-POPs ในกระบวนการหลอมเศษโลหะ มีเป้าหมายเพื่อลดปริมาณการปลดปล่อย U-POPs ออกสู่สิ่งแวดล้อม โดยแบ่งเป็นมาตรการหลักและมาตรการรองดังนี้ มาตรการหลัก หรือเทคนิคการป้องกันการเกิดมลพิษ เป็นแนวทางการหลีกเลี่ยงการเกิด U-POPs ในกระบวนการหลอมเศษโลหะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดมลพิษตั้งแต่ต้นทาง ซึ่งมาตรการหลักที่สำคัญคือ การปรับปรุงคุณภาพเศษโลหะก่อนเข้ากระบวนการหลอม ได้แก่ การลดขนาดเศษโลหะ การคัดแยกสิ่งปนเปื้อนออกจากเศษโลหะ การทำความสะอาดเศษโลหะ และการคัดแยกประเภทเศษโลหะก่อนเข้าเตาหลอม โดย การลดขนาดเศษโลหะ เป็นการทำให้เศษโลหะมีขนาดเล็กลง เพื่อเพิ่มความหนาแน่นของเศษโลหะ ส่งผลให้ใช้เวลาในการเปิดเตาหลอมสั้นลง เพื่อลดโอกาสการหลุดรอดของ U-POPs ออกสู่บรรยากาศ นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมอุณหภูมิการหลอมให้สม่ำเสมอมากขึ้น ทำให้ใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้กระบวนการคัดแยกในขั้นตอนต่อไปมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งช่วยทำให้สิ่งปนเปื้อน เช่น สีเคลือบ หลุดออกจากเศษโลหะก่อนเข้าเตาหลอม โดยจะใช้เครื่องบดย่อย หรือ shredder ในการลดขนาด ขั้นตอนต่อไป การคัดแยกสิ่งปนเปื้อนออกจากเศษโลหะ สิ่งปนเปื้อนที่ปะปนมากับเศษโลหะ เช่น ดิน ทราย กระดาษ หรือเศษพลาสติก สามารถคัดแยกออกจากเศษโลหะ โดยอาจใช้แรงงานคนหรือใช้เครื่องจักร เช่น เครื่องคัดแยกด้วยกระแสลม หรือ wind sifter ซึ่งเครื่องนี้จะใช้ลมเป่าเพื่อคัดแยกสิ่งปนเปื้อนที่มีน้ำหนักเบา และอาจก่อให้เกิด U-POPs ขึ้นในระหว่างกระบวนการหลอมออกจากเศษโลหะ จากนั้นจะใช้เครื่องไซโคลนเพื่อดักฝุ่นและสิ่งปนเปื้อนออกจากอากาศที่ผ่าน wind sifter ก่อนระบายออกสู่บรรยากาศ ขั้นตอนต่อไป เศษโลหะจะถูกส่งเข้าสู่กระบวนการทำความสะอาดเศษโลหะ ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีตามประเภทของสิ่งปนเปื้อน เช่น สิ่งปนเปื้อนที่ชะล้างได้ด้วยน้ำจะทำความสะอาดเศษโลหะ โดยใช้น้ำด้วยเครื่อง washing drum ส่วนเศษโลหะที่มีสีเคลือบหรือคราบน้ำมันอาจใช้ความร้อน จนถึงอุณหภูมิที่ทำให้สิ่งปนเปื้อนระเหย เพื่อกำจัดสีเคลือบและคราบน้ำมันออกจากเศษโลหะ หรือในบางกรณีอาจใช้สารเคมี เช่น กรด ชะล้างสิ่งปนเปื้อน ก่อนที่จะป้อนเศษโลหะเข้าสู่เตาหลอม โดยสิ่งปนเปื้อนนั้นจะถูกนำไปกำจัดอย่างเหมาะสมต่อไป เศษโลหะที่ผ่านการทำความสะอาดแล้ว จะถูกนำไปคัดแยกตามประเภทเศษโลหะ เช่น เหล็ก ทองแดง อลูมิเนียม โดยมีวิธีการคัดแยกหลายประเภท เช่น การคัดแยกตามความหนาแน่นที่ต่างกันของโลหะ ด้วยเครื่อง Heavy Media Separator ซึ่งหลักการทำงานของเครื่องนี้จะแยกโลหะ โดยอาศัยความแตกต่างกันของความหนาแน่นสัมพัทธ์ของโลหะแต่ละชนิด และใช้สารตัวกลางที่มีความหนาแน่นสัมพัทธ์อยู่ระหว่างโลหะที่ต้องการคัดแยกช่วยในการแยกประเภท ทำให้โลหะที่หนักหรือมีความหนาแน่นสัมพัทธ์สูงกว่าสารตัวกลางจะจม และโลหะที่เบาหรือมีความหนาแน่นสัมพัทธ์น้อยกว่าสารตัวกลางจะลอย หรือการคัดแยกประเภทเศษโลหะด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าโดยเครื่อง Eddy Current Separator ซึ่งใช้การตอบสนองต่อสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลหะแต่ละชนิดในการคัดแยก โดยเมื่อโลหะที่ไม่ใช่เหล็กผ่านมายังสนามแม่เหล็กภายในเครื่องนี้ จะเกิดการตอบสนองต่อสนามแม่เหล็ก ทำให้เกิดแรงผลักและเหวี่ยงโลหะชนิดนั้นออก เหมาะสำหรับการคัดแยกอลูมิเนียมและทองแดง ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น เป็นมาตรการหลักเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิด U-POPs ในกระบวนการหลอมเศษโลหะ ทั้งนี้ยังมีมาตรการรองหรือเทคนิคการควบคุมมลพิษ เป็นแนวทางในการกำจัด U-POPs ที่เกิดขึ้นในกระบวนการหลอมเศษโลหะ โดยตัวอย่างมาตรการรอง เช่น หนึ่ง กระบวนการเผาซ้ำ ในการหลอมเศษโลหะที่มีสิ่งปนเปื้อนจะทำให้เกิด U-POPs ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยา de novo synthesis ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ และการรวมตัวของคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน และคลอรีน โดยมีโลหะ เช่น เหล็กหรือทองแดง เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ซึ่งเกิดที่ช่วงอุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย องศาเซลเซียส ดังนั้นจึงแนะนำให้ติดตั้งระบบปรับปรุงประสิทธิภาพการเผาไหม้ เพื่อให้เกิดการเผาไหม้สมบูรณ์ และลดระยะเวลาการเปิดปิดเตาหลอมให้น้อยที่สุด เพื่อลดโอกาสการแพร่กระจาย U-POPs รวมทั้งแนะนำให้นำก๊าซไอเสียไปเผาซ้ำที่อุณหภูมิมากกว่า เก้าร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เพื่อกำจัด U-POPs ที่เกิดขึ้น สอง กระบวนการลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็ว หลังจากกระบวนการเผาซ้ำ จะต้องทำการลดอุณหภูมิก๊าซไอเสียให้ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันการกลับมาเกิด U-POPs อีกครั้ง โดยจะใช้ตัวกลาง เช่น น้ำ ในการแลกเปลี่ยนความร้อน เพื่อลดอุณหภูมิก๊าซไอเสีย ผ่านทาง Cooling Tower หรือ Quenching Tower สาม การใช้สารดูดซับ เมื่อผ่านกระบวนการลดอุณหภูมิก๊าซไอเสียอย่างรวดเร็ว อาจยังมี U-POPs หลงเหลืออยู่ แนะนำให้กำจัดด้วยการใช้สารดูดซับ โดยสารดูดซับที่นิยมใช้คือผงถ่านกัมมัน ที่มีคุณสมบัติสามารถดักจับ U-POPs ให้ติดอยู่ที่พื้นผิวของสารดูดซับ ทำให้ไม่ถูกปลดปล่อยออกสู่บรรยากาศ สี่ ระบบดักจับและเก็บรวบรวมฝุ่น เมื่ออุณหภูมิของก๊าซไอเสียลดลงถึงช่วงที่ U-POPs สามารถเกิดการควบแน่นได้ U-POPs จะกลายเป็นของเหลวและถูกดูดซับไว้ในอนุภาคของฝุ่นที่เกิดจากกระบวนการหลอมเศษโลหะ ดังนั้นจึงควรมีการติดตั้งระบบดักจับและเก็บรวบรวมฝุ่น เช่น ถุงกรอง เพื่อดักจับฝุ่นและนำฝุ่นนั้นไปกำจัดอย่างถูกต้อง นอกจากนี้อาจใช้สารเร่งปฏิกิริยาหรือแคตอลิสต์เคลือบที่ถุงกรอง เพื่อเร่งการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งจะเปลี่ยน U-POPs ให้อยู่ในรูปแบบที่ไม่เป็นอันตราย จากการนำเสนอรายละเอียด แบท และ เบป หรือแนวทางด้านเทคนิคที่ดีที่สุด และแนวทางการปฏิบัติด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุด ที่กล่าวมาข้างต้น กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ และ UNIDO คาดหวังว่าโครงการส่งเสริมการจัดการเศษโลหะอย่างยั่งยืนนี้ จะมีประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในห่วงโซ่อุตสาหกรรมรีไซเคิลเศษโลหะ ให้มีแนวทางในการจัดการเพื่อลดการปลดปล่อย U-POPs จากกระบวนการหลอมเศษโลหะ อีกทั้งยังช่วยให้เกิดผลดีต่อสุขภาพอนามัยและสิ่งแวดล้อม ดังนั้นความร่วมมือของผู้ประกอบการและประชาชน จะเป็นสิ่งสำคัญและแรงผลักดันการจัดการห่วงโซ่เศษโลหะของประเทศไทยให้ดีขึ้น และเป็นไปอย่างยั่งยืน